สวัสดีครับพี่อานนท์
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่อานนท์นะครับ
ได้สวัสดีครับ
ร้อยตำรวจเอกอานนท์สุวรรณหงษ์นะครับเป็นเพื่อนใน Facebook วันนี้ เดี๋ยวจะไปตกปลากัน แต่ทุกครั้งเนี่ยเราไปตก จะเอาปลานิลจะเอาปลานวลจันทร์จะเอาปลายี่สกใหญ่ แล้วก็แห้วตลอดมันไม่ได้อย่างหวังวันนี้คือบอกพี่อานนท์เลยนะ ปลาเล็กปลาน้อยนะปลาซิวปลาสร้อยปลาตะเพียนเล็กปลาอะไรพวกเนี้ย
ไม่เอา
ไม่ใช่ปลาใหญ่นะ
อะไรก็เอา
ตกเอาเพลินเอาหนุกเอาแก้ความเครียดจากโควิดที่เราไปไหนกันไม่ได้
อ่ะครับ ครับ
นะบอกไว้ก่อนเลยนะวันนี้ไม่ได้พาไปหาปลาใหญ่เพียงว่า คือตกให้สนุกตกให้ปลามีอาการแล้วก็กินปลาเล็กปลาน้อยก็ช่างมัน
ได้ ได้
ทุกที่เราไปเราจะคาดหวังโอ้โหปลาใหญ่แล้วเป็นไงล่ะ
แห้ว
แห้วได้วันละตัว
ครับ
อ่ะ
ได้ได้
ฝากพี่อานนท์เอาของก่อนอันนี้เนี่ยกระเป๋ายงกระเป๋าเหยื่อกระมงกระมังกระชังผมจัดไว้ในนี้หมดแหละ
ได้ครับ อยู่ในหมดแล้ว ไอ้ที่กำลังใหญ่ตรงในนี้เลยใช่ไหม
ครับผม
โอเคได้
เอาขึ้นรถก่อนเลย
ได้
เอาอันนี้กระเป๋า ของมันเยอะดิกระเป๋าเนี่ย
ได้
มีอะไรอีกอันนึงวะ เก้าอี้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 
ไอ้นี่ไอ้เก้าอี้มาแล้วไอ้
ไอ้เก้าอี้นั้นผมถอดออกแล้ววันนี้ใช้เก้าอี้เล็กไม่ใช้กระติกแล้วเพราะว่า
กระติกแดงกระติกแดงไม่เอาใช่ไหม
ฮะ
กระติกแดง
กระติกแดงเหรอกระติกแดงไม่เอาเพราะวันนี้ไม่ได้ใช้กระติก
โอเคได้
เอากระติกพี่อานนท์เอาขึ้นรถไปแล้วเหรอ
อ่าขึ้นรถไปแล้ว
แหมไหวจริงๆเอาลงมาเอาลงมากระติกไม่เอา
ได้ ไม่ได้ผม
เพราะว่า ผมขี้เกียจพกเยอะไง วันนี้หมายมันอาจจะนั่งลำบากกระติกอาจจะไม่เหมาะนี่ผมเอาเก้าอี้นี่เอาเก้าอี้นี่ไปตัวหนึ่งแล้วก็กระเป๋าเหยื่อใช่ไหมชุดนี้
อ่า ได้
หิ้วซ้ายหิ้วขวาแล้วเอาคัน อ่ะโอเค
โอเคได้ จัดได้
นั่นแหละประมาณนั้นแหละอันนี้เอามาเก็บเอามาเก็บ
ว่าไอ้นี่ก็เก็บ
ปักซื้อโค้กให้กระติกเลย
ได้
ร้านนั้นแหละ ถึงหมายแล้ว น่าจะโออยู่ แต่ว่ามันนั่งสบายไม่ต้องกางร่มเลยพี่ แต่คราวนี้ว่ามัน โอ้ยระวังแต่ร่องรอยการหากินก็ไม่ใช่เบาๆแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นหมายที่ยับพอสมควรนะเนี่ยพี่อานนท์ ใช่ไหม เรามาวางแผนกัน คืออย่างนี้พี่อานนท์เนี่ย คือน้ำเนี่ยมันจะไหลจากคลองนี้ใช่ไหมมันไหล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 ไปตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม แล้วพอถึงตรงนี้น้ำก็จะวนกลับมาแล้วตรงนี้มันจะนิ่งใต้ต้นไม้เนี่ย เห็นไหมใต้ต้นไม้มันจะนิ่งเราจะวางทุ่นได้
ครับ
เนี่ยดูจากขยะผิวน้ำอ่ะมันไม่ค่อยเคลื่อนที่เท่าไหร่ น่าจะพอวางเบ็ดได้ แต่คราวนี้ ระดับตลิ่งมันตื้นนะเนี่ย เดี๋ยวพี่อานนท์จะนั่งไหน ผมจองตรงนี้นะ
ครับเดี๋ยวผมก็จะ
ใกล้ๆผมก็ได้เนี่ยคู่ๆกันอย่างนี้พี่อานนท์
พูดตรงนี้หน่อยก็ได้
เนี่ยคนละเสาเราอ้อมเสาพี่ผมอยู่เสานี้พี่อานนท์อยู่เสานี้
ได้
น้ำมันก็จะนิ่ง พูดถึงว่าปลาเล็กๆมันน่าจะมีบ้างอ่ะเพราะเราไม่ได้หวังปลาใหญ่ไง น้ำเดินนิดหน่อยนะพี่อานนท์
ครับ
แต่ตรงนี้มันเป็นเวิร์งพอดี โอเคเวลาเราน้อยนะ
เดี๋ยว
เวลาเราน้อยเตรียม
เตรียมอุปกรณ์ลงก่อน
โอ้มันมีปลาใหญ่ขึ้นเหมือนกันวะเนี่ย ยังเป็นไพลอยู่เลยเมื่อกี้ ปลาอะไรมั้งแต่มันน่าจะเป็นปลาล่าเหยื่อเปล่าไม่รู้ ลองดูแล้วกัน นะครับมันไม่มีที่อื่นแล้ว แต่มันน่าจะมีปลาบ้างเพราะว่าตรงนู้นก็เห็น ทางนู้นเห็นเหมือนคนมีตีตะกร้ออยู่ นั่นนะ ถ้ามีคนตีตะกร้ออยู่ก็แสดงว่ามันจะต้องมีตัวบ้างแหละ แต่ปลาอะไรก็ไม่รู้ เอา ประกอบคันดีกว่า เตรียมของผมก่อน เมื่อคืนชาร์จ power bank ไว้ น่าจะเต็มอยู่ โอเค เอากระชัง จับซะใหญ่เลยนะกระชังปลาจะได้หรือเปล่าไม่รู้ ได้ปลาไม่ได้ปลาไม่รู้บางคนเขาบอกว่าอะไรนะ ห้ามเอากระชังลงใช่ไหม แต่ผม
ห้ามเอากระชังลงนะ
ไม่สนใจผมเอากระชังลงก่อนเลย
ถ้าเราเอากระชังลงน้ำเดี๋ยวปลาไม่กิน
มันเสียเวลาไง มันเสียเวลาที่ไม่ได้มานั่น คือถ้ามันจะไล่ปลาก็ไล่ไปเลย โยนกระชังก่อนเลย โยนกระชังก่อนเลย จับของ กินไม่กินไม่รู้แหละผสมเหยื่อก่อน เหยื่อเพียบ เราจะผสมเหยื่อเวอร์ไว้แล้วเนี่ย
กินไม่กินไม่รู้ประกอบคันก่อน
ฮะ
จะกินไม่กินไม่รู้ประกอบคันก่อน เซต36เดี๋ยวจะต้องตั้งทุนหน่อย
กลัวปลาไม่กินอย่าผสมเยอะในเปลือง
วัดระยะหน่อย ใช้36หรือใช้27พอ36อย่าไปคิดเยอะ คิดมากเยี่ยวเหนียวเปล่า
ใช้เหยื่อเม็ดดีกว่าไม่อยากไปใช้เหยื่อใหญ่ ยังดูที่เขาได้ปลามั้งวะ
ไม่รู้ ก็ไม่เห็น
ผ้าเช็ดมืออยู่นี่ ถาดเหยื่อมันอยู่ไหนวะ เขามาตกปลาอะไรกันผมก็ยังสงสัยเหมือนกันนะอยากรู้เหมือนกันนะ ว่าเขาจะตกปลาอะไรกัน 36กันนะดูแล้วระยะ
ผมวาง36ไปเนี่ย
เพราะว่าถ้าวางไกลกว่านี้มันจะถ่ายลำบากนะ
แล้วเวลา หลุดจังหวะแล้วเข้าเลยยอดประตูอ่ะ
ที่ผมตก36ไม่ใช่อะไรหรอกผมน่าจะมีสาย36เก่าอยู่ หรืออาจจะต้องขึ้นใหม่ ต้องขึ้นใหม่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย มันจะมีตัวหรือเปล่าว่า มีน้ำมันก็ต้องมีปลาแหละอย่างน้อยปลาเล็กๆก็ต้องมี ปลาใหญ่ไม่มีปลาเล็กมันก็ต้องมี เอาผมลืมเอาเรามานี่หว่า พี่นนท์วันหยิบเราให้หน่อยได้ไหมล่ะ
อยู่ไหนเอ่ย
เราอยู่ในกระเป๋าอะ ผมจะต้องขึ้นสายใหม่ซะละมั้ง
นี่มันที่หน้าจอสวิงนี่หว่านี่เมื่อเราอ่ะใช่
ไม่ใช่
ไป เดี๋ยว
ที่วางคันอีกอันนึงมันต้องมีหัวด้วย อยู่ข้างๆนั่นแหละ
นี่
ผมขึ้นสายใหม่เลยดีกว่าผมว่า
อ่ะจาน
ขึ้นสายใหม่เลยดีกว่า พี่นนท์วานไปตัดกล้องก่อนดิ กดข้างหลังทีนึง อย่าเหยียบคันผมนะ
ครับ ข้างหลัง
ยื่นดิ ยื่นเลย
นี่นะเดี๋ยวผมช่วยดึงคันเบ็ดมา
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ตักเลย ตักตัก
นี่มันจันจริง
ใช่ใช่ป่ะครับมันจันที่ผมบอก
อีเนี่ยนวลจันทร์
นี่อาจารย์
ผมยืม ถ่าย
ไปดูกล้องไปดูกล้อง
แต่ให้ผมถือนะ
ถ่ายไหวป่ะ มือไม่ต้องได้เลยได้เลยกำลังนั่นอยู่ จัดไป
มึงไม่เหยื่อเขาไอ้ปัก
อ่ะเนี่ยนวลจันทร์
ตัวมันครับมันไม่กิน
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไม่ได้ปลดเบ็ด
ครับ
โอเค
โอเค
ลุง
โอเค
ทั้งชุดเท่าไหร่ครับผมซื้อไปบอกเมียผมก่อน
ขึ้นรถเอาไหม
พอได้นะ
เอาไหม
เอาไว้แค่
เหยื่อด้วย
เอาไหมปลา
เอา
ที่นั่งด้วย
พอได้นะ ปิดแล้วเปิดใหม่นะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอเค
นะ กว่า
โลกว่า
ครับ
โอเคเรียบร้อย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งผมจะให้ดูก่อนว่า
อ่า
เนี่ยบางครั้งเนี่ยไหนพี่ลองซูมกุ้งเข้ามาใกล้ๆดิ
ซูมไหน
ไม่ใช่ซูมเข้ามาใกล้ๆชุดเบ็ด
ใหญ่กว่านี้
ผมจะให้ดูว่าเบ็ดอะมันตัวเล็กเห็นไหม
ตัวที่หลุดต้องใหญ่กว่านี้
ซูมตรงไหนไม่รู้
ไม่ต้องซูมหรอกพี่มานนท์เห็นไหมล่ะ
พอมองเห็นตัวเบ็ด
เอ็นอ่ะ
เห็นด้วย
มัน
เอ็นแทบมองไม่เห็นเลยแต่เห็นละ
เอ็นมัน 1.2 แต่พูดถึงว่านี่ไม่ได้พูดถึงว่า
อ่า
เราจะโชว์ความเก่งอะไรไม่ใช่นะแต่หมายความว่า เราตก ประกอบชุดปลาเล็ก
อ่า
แล้วเราตกปลาเล็กไป
แต่ได้ปลาใหญ่
ถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้
ก็ขาดไป
พูดยังไงเนี่ย คือเป็นอย่างนี้อ่ะมันเป็นอย่างนี้คือไม่ได้ตั้งใจอะไรมัน
อ่า
จะบอกให้เพื่อนๆฟังว่าคราวนี้ว่าถ้าเกิดว่าปลาใหญ่มันไม่กินปลาเล็กมันกิน
อ่า
เราจะวัดได้
เราก็วัดได้ปลาเล็ก
แล้วมันก็จะสนุก
ครับ
เรื่องของเรื่องแค่นั้นเองถ้าได้ปลาใหญ่ก็ถือว่าเป็น
ครับ
ฟุกไป
ไป
โอเค
อ่า
ตัดกล้องกันช็อต
ตัดหนึ่งช็อต
โอเคถ่ายแล้วนะ ใช่ไหม
โอเคถ่ายแล้ว
เดี๋ยวผมจะอธิบาย ผมอธิบายนิดเดียวแล้วเดี๋ยวเราก็เก็บของกันเลยกลับบ้าน อธิบายให้น้องเขาฟัง โอเค ไม่ใช่อะไรผมจะอธิบายให้น้องเขาฟังไง ไอ้อย่างเงี้ยเรียกว่าปลาแขยง ถูกแล้ว ไอ้เนี้ยไม่ใช่นวลจันทร์ เรียกว่าสร้อย <laughs> น้องเขาบอกว่า ปลานวลจันทร์ปลานวลจันทร์ไม่ใช่อันนี้เรียกว่าสร้อย ครับ แล้วตัวที่พี่อานนท์ตกได้อะ ที่พี่อานนท์เอามาให้ผมอะ แล้วน้องเขาบอกว่า อะไรนะ
ปลา
ปลา เราบอกว่าปลาตะเพียนแต่น้องเขาบอกว่าปลาสร้อย
อ่า ปลาสร้อยปลาขาว
อันเนี้ยเป็นปลาตะเพียน
ครับ
ส่วนไอ้ที่น้อง เนี่ยที่ผมบอกว่าได้ปลาสร้อยอ่ะที่มันตัวใหญ่น้องบอกว่าปลา
อ่า
นวลจันทร์อ่ะไม่ใช่นี่ก็เป็นปลาสร้อย
อ่า อ่า นี่เป็นปลาสร้อย
แล้วมันจะมีสร้อยอีกตัวหนึ่งมันจะไอ้เหลือบๆขาวๆหน่อย
อ่า
อย่างเงี้ยเรียกแก้มช้ำมันจะมีแก้มแดงๆ
มันแก้มจะแดงแดงเขาเรียกปลาแก้มช้ำมันจะแดงตรงคีบมันก็แดง
ส่วนไอ้ตัวเนี้ยที่น้องเรียกว่าสวายอ่ะ
อ่า
ไม่ใช่อันเนี้ยเขาเรียกว่านวลจันทร์
นวลจันทร์นวลจันทร์แท้ๆเลย
<laughs> อันนี้ นวลจันทร์ เอ้าเผื่อวันหลังน้อง มีโอกาสได้ดู YouTube อาจจะได้เปิด YouTube มั่วๆไปแล้วก็ได้เจอผมอีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้เข้าใจ ครับโอเคครับ
อ่าปลาก็ปล่อยไป
เพื่อนนั้นปลานวลจันทร์ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา ใช่
ก็ปล่อยเลยนะ
ปล่อยทั้งหมดเลย
ปล่อยทั้งหมดเลย
พอเรามาสนุก
โอ้ถ้าให้น้องคนนั้นไปดีใจใหญ่
แล้วแต่เขาแล้วเขาจะเอาว่าลองถามว่าดูก็ได้
ความจริงนะปลามันไม่มีความหมายกับเราเราจะปล่อยก็ได้แต่ถ้าให้น้องคนนั้นมันก็จะดีใจมากเลย
อ่า อ่า
มันกลับหรือยังไม่รู้อ่ะ
ลอง ไม่รู้ไม่รู้
เพราะมันอยากได้ดูท่าทางมันอยากได้มาก
มันอยากได้เหมือนกันแต่เมื่อกี้เลยคือเราเก็บไว้เพื่อจะสรุปไว้ก่อนไง
เห็นพยายาม
พอเราสรุปแล้ว
พี่อนนท์ดูด้วยน้องคนนั้นอยู่ป่ะ
ไม่
น่าจะกลับแล้วนะ
กลับแล้วใช่ไหม
โอเค
โอเค
กลับแล้วเราปล่อยเลย
เราปล่อย เรามา เพื่อความบันเทิง
ปล่อยไปมันจะไปลอยหัวให้เขายิงอีกอ่ะ <laughs> โอเคครับพี่อนนท์มาสวัสดีเพื่อนๆกันนะครับ
โอ้
อ่ะผมแล้วก็พี่อานนท์ก็สวัสดีกันไปมืดๆอย่างเงี้ยมุมกล้องน่าจะมืด
หนูก็อาจจะมืดเพราะตอนนี้มันก็มืดแล้ว
โอเค ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กดเลย